ธรรมศักดิ์ เติมจิตต์อารีย์นะครับ เป็นนักแข่งเจ็ตเซิร์ฟครับผม บอร์ดหลักที่ใช้ก็คือเจ็ตเซิร์ฟรุ่น Titanium ดี เอฟ ไอ ครับผม ซึ่งตัวเนี้ยจัดว่าค่อนข้างแรงที่สุดณเวลาตอนนี้ครับ Jetski Protour ที่หนึ่ง สี่สนาม Jet Ski World Cup World Series ได้ที่หนึ่งครับ พอใจมากครับ ตื่นเต้นครับ เหมือนได้แข่งกับทางนักแข่งที่เขาอยู่ในระดับโลกครับ ของจินยองเขาก็คืออันดับที่ สิบหก ของโลกด้วยครับ เทคนิคหลาย ๆ อย่างยังต้องฝึกอีกพอสมควรครับผม เพราะว่าเขาเล่นมาก่อนเราอ่ะน่าจะประมาณ หก ปีแล้วครับ การเติบโตของกีฬานี้ผมว่ายังไงเติบโตแน่นอนครับ น้องหลาย ๆ คนที่เขามาเล่นเขาก็จริงจัง แล้วก็มีการฝึกซ้อม เห็นพัฒนาการได้ชัดเลยครับ น้อง ๆ แต่ละคนพัฒนาเร็วมากครับ อย่างน้องเพชร น้องเบล น้องกรณ์น้อง อี คิว จริง ๆ แล้วก็ทุกคนเลยครับ พัฒนาการแบบเร็วมาก เทคนิคการเล่นหรืออะไรเงี้ยเขาก็โอ้โหไล่บี้ได้แหลกเลยครับผม จริง ๆ กีฬานี้มันไม่ยากเลยครับ เหมือนจักรยานขอให้มันมีความเร็วเราก็จะทรงตัวอยู่บนบอร์ดได้ ถ้าคนที่มีพื้นฐานเคยเล่นเซิร์ฟสเก็ต เวกบอร์ด สโนว์บอร์ด เจ็ตสกีแบบยืนมาเล่นได้สบายมากครับ ยังไงฝากเพื่อนๆ พี่น้องติดตามผลงานผมด้วยนะครับสำหรับปีนี้ครับ ผมก็ทำเต็มที่ที่สุดครับผม